เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระแม่มิ่ง ยิ่งยง องค์เลิศลักษณ์ งามพระพักตร์ งามจริยา สง่าสม ใต้ละอองธุลีพระบาท ราชอภิรมย์ แผ่บุญร่ม ปกเกศเกล้า ชาวประชา ทะเฉลิมพระชนสวัสดิ์ พิพัฒสาร ณชนมวาร สุภมาศพระพรรษา เทพแซ่สอง พร้องสรานพระกายา นิรชรา วรามัย ฤทัยคลาย อัญชุลีพระชนนีพันปีหลวง ราชทั้งปวงข้าน้อมพร้อมถวาย พระพรองค์ล้นเกล้าของชาวไทย อัญเชิญเทพถวายชัยจตุรพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการตำรวจฝ่ายดนตรี กองสวัสดิการ สำนักงานกำลังพล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ